17,000 16,000 17,000 ครับก็มากกว่าราคาประกันที่
อืม
15,000 แต่
ฮะ
รัฐบาลเนี่ย รัฐบาลจะต้องขาดทุนเพิ่ม3เท่า
อ่า
นี่กระบวนการที่หนึ่งก็หมายความว่าเอาข้าวไปจำนำไปจำนำจริงๆ ก็ออกประทวน4เท่าของราคาข้าวจริงของจำนวนข้าวจริง
ฮะ
แล้วก็ความเสียหายก็ไปคำนวณเอาตรงนั้นเอาว่ามันจะไปดำเนินการอะไรถ้าสมมติไอ้คนชักโควต้า40ก็ได้40ไอ้คนกลาง30ก็ได้30 นะครับชาวนาได้30แต่เป็น4เท่า
อืม อืม
นะโอเคจบ ถามว่าการจำนำข้าวของรัฐบาลเนี้ยให้ได้สองทางทางที่หนึ่งคือเอาข้าวมาจำนำ
อืม
อีกทางหนึ่งก็เจ้าของนาเนี่ย เอาโฉนดนี่มาจำนำ
อืม
ก็เขียนเหมือนกันเขียนขึ้นมาเหมือนกันฉะนั้น แค่กระบวนการในการทำข้าวแปรลายเดียวเนี่ยมันมีการซับซ้อนถึง2ครั้ง ออกประทวน2ชุด
ฮะ
2ชุดก็คือว่าอันนี้คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด มันประเมินค่าไม่ได้ครับแล้วข้าวจำนวนนี้ ส่วนกระบวนการที่ซื้อข้าวไว้แล้วเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ยอีกเรื่องนะผมไม่ติดใจนะเอาแค่นี้ก่อนว่า แค่คุณทำประทวนข้าวมากกว่าจำนวนแท้จริงเรื่องที่เรียกคล้ายๆสต็อกลมเนี่ย คุณตอบโจทย์ได้ไหม
อืม
นะครับถามว่าไอ้สต็อกลมอันเนี้ย มันผูกพันเฉพาะรัฐบาลอย่างเดียวหรือไม่ไม่ใช่ครับนักการเมืองมีส่วนร่วมกันทั้งหมด
อืม
เพราะหลังจากเรื่องการดำเนินการเรื่องนี้หลังจากเรื่องน้ำท่วมแล้วเรื่องขุดดินแล้วเนี่ย ก็มีข่าวกระเซ็นกระสายมาว่า มีการนำเงินไปฟอกที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกง
อ่า
แล้วมีการจับได้แล้วก็มาบุ้ยใบ้กันอยู่ตอนนี้ ก็คือเงินจำนวนนี้เงินนอกระบบจำนวนนี้
อืม ครับ
ฉะนั้นผมถามว่าตรงนี้กระบวนการในการสืบสวนสอบสวนและการทำคดีก็จะต้องขยายผลไปปปช.ก็ต้องดำเนินการตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องข้าวไม่จบ เรามาย้อนอีกทีว่า ตัวเลขเรื่อง ครอบครัว คน 28,000 ครอบครัวชาวนา
ครับ
ออกมาเรียกร้องว่าทำไมในชีวิตของเขาเขาไม่เคยขายข้าวได้ 15,000 เลย
อ่า
แล้วคนกรุงเทพเนี่ยทำไมมาโวยวาย
ใช่
ที่คุณเอาเงินไปอุดหนุนกิจการต่างๆที่ล้มเนี่ยเราชาวนายังไม่เห็นโวยวายเลย
ถูก
นะฮะผมเรียนอย่างนี้ เราต้องกลับมาดูก่อนว่ากระบวนการผลิตข้าวบ้านเรานี่นะฮะ
ครับ
คนที่มีข้าวเนี่ย จริงๆนะฮะ
ครับ
ก็คือโรงสี
อ่าถูกต้อง
คนที่มีข้าวจริงคือโรงสี คนที่มีตลาดข้าวจริงๆก็คือพ่อค้า
ครับ
แต่คนที่มีโควต้าคือรัฐบาลนักการเมือง
ฮะ
ฉะนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ยชาวนาเนี่ยไม่มีข้าวนะครับ ผมยืนยันว่าชาวนาไม่มีข้าว ชาวนาถูกตกเขียวไปตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เริ่มฤดูทำนาแล้วไปเอาเงินลงสีมา ฉะนั้นข้าวทั้งหมดจะมีเท่าไหร่ก็เข้าไปสู่กระบวนการของโรงสีหมด
อืม
ฉะนั้น เราก็จะมาดูว่า ชาวนาเนี่ย จริงๆมีประมาณสัก 2.8 ล้าน
อืม
2.8 ล้านคนก็อยู่ประมาณสัก 30-40 ล้านคนนะครับที่เป็นชาวนาเนี่ยนะประมาณนั้น
ฮะตกลง
คนชาวนาจำนวนนี้ผมเชื่อเราจะแบ่งการทำนาออกเป็น4ภาคมีเหนือ อีสานตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้4ภาคนะฮะ
ครับ
กลุ่มที่มีได้ประโยชน์จากการค้าข้าวเนี่ยการจำนำข้าวเนี่ยผมเชื่อว่ามีกลุ่มเดียว ที่กลุ่มเดียวนะครับคือกลุ่มภาคกลางลุ่มเจ้าพระยาเป็นหลัก
อืม
นะฮะ ส่วนภาคเหนือภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกเนี่ย เขาปลูกข้าวไว้กิน
อ่าถูก
เขาปลูกข้าวไว้กินเขาไม่ได้ปลูกข้าวไว้ขายฉะนั้นคน
ครับ
อีกสี่ภาคเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้หรอกครับ
อืม
ฉะนั้นกระบวนข้าวทั้งหมดเนี่ย ข้าวในลุ่มเจ้าพระยาทั้งนั้นซึ่งมีโรงสีมีไซโล มีพ่อค้าซึ่งเป็นเจ้าของโรงสีและไซโลเนี่ย
อืม
เขาเนี่ยมีข้าวอยู่
อืม
ฉะนั้นการที่ออกมาเรียกร้องบอกว่าเนี่ยคน 28,000 นะจะได้ราคา 15,000 ในชีวิตไม่เคยได้มานะผมเรียนนะว่าเฉพาะคนที่ใส่เสื้อสีเท่านั้นนะครับ
แปลว่า
ใส่สีค้ำๆชาวนานี่ไม่ใช่นะต้องเป็นสีแป๊ดๆทั้งหมดนะครับ
อืม
ที่จะได้นะจะเป็นแกนนำเป็นภาคผู้นำของมวลชนทั้งนั้นที่จะได้
มาแบบ7.5 ล้านอีกแล้ว
ครับผม ครับ
อืม
คือที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเวลาเรียกร้องเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เรียกร้องเพื่อคน 2.8 ล้านครอบครัวตรงนั้น
อืม
แต่มันเรียกร้องคน 2.8 หมื่นรายเท่านั้นเอง 28,000 ราย
28,000 ราย
เท่านั้นเองฉะนั้นผมนึกบอกว่าไอ้ข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้อิจฉาชาวนานะ
อืม
ผมเองผมคิดว่าชาวนาควรจะได้ราคาข้าวมากกว่านี้แต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันฉกฉวยประโยชน์ของชาวนาไปหมดแล้วเอาตัวชาวนาเป็นประกันถึงจะเรียนได้ว่า คิดว่าเรื่องข้าวเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ และผมบอกเลยนะว่าคนที่หากินกับพระแม่พระโพธิศพโดยไม่รู้จักคุณแม่พระโพธิศพเนี่ยจะมีอันเป็นไปทั้งหมด
อืม
นะฮะสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่าณวันนี้เองเนี่ย ตลาดข้าวเราได้สูญเสียไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด นอกจากกระบวนการทำประทวนผีแล้วเนี่ยประทวนซ้อนแล้วเนี่ย ยังมีการนำเอาข้าวนอกประเทศเนี่ยเข้ามาสวมด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เลยว่าจำนวนปริมาณข้าวและจำนวนข้าวที่ผลิตกับได้ในประเทศนะกับจำนวนที่นำ มาจำนำเนี่ย มันต่างกัน นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ดูนะครับอยากให้ดูมากๆเลยถ้าวันนี้มีกระบวนการตรวจสอบตัวนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่ามันจะตอบโจทย์ได้เลยแล้วรัฐบาลเองคงไปไม่รอดแน่ๆครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหลักฐานมันชัดเจนแต่เนื่องจากว่า กระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการที่คนในเครื่องแบบ คนของรัฐบาลและนักการเมืองได้ร่วมกันทำถามว่าเหตุการณ์อันนี้มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่จำนำข้าวนะฮะอาจารย์หมอเวลาเราดู เราดูพืชผลเกษตรเนี่ย
อืม
เราจะต้องดูดาวเสาร์ถูกไหมฮะ
ครับ
เมื่อดูดาวเสาร์เราจะเห็นว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนอริของดวงเมืองมาเมื่อ30ประมาณ40เดือนที่แล้ว
ครับ
นะฮะคือมาย้อนหลังไปประมาณ3ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อเสาร์อยู่ในเรือนอริเนี่ยกระบวนการจำนำข้าวตั้งแต่รัฐบาล23ก่อนนะมาไล่มาจนถึงปัจจุบันแต่มันมารุนแรงในรัฐบาลนี้เนื่องจากว่ามันไปได้ราหูเป็นตัวร่วม เดิมทีเป็นเรื่องพ่อค้า จับมือกับคนกลุ่มนักการเมืองบางกลุ่มแต่พอมาถึงรัฐบาลปัจจุบันกำหนดเป็นนโยบายและนักการเมืองก็ เป็นคนกำหนดนโยบายเพราะฉะนั้นความรุนแรงและการความเสียหายอันเกิดจากการจำนำข้าวมันถึงเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้
มันเบ็ดเสร็จเพราะรัฐบาลทำเอง
และมันก็ ครับผมและมันก็จะดำเนินต่อไป
อืม
มันจะดำเนินต่อไป และตราบใดที่ยังรัฐบาลนี้ยังอยู่แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองผมคิดว่าเรื่องข้าวนี่จะเป็นเรื่องชี้ขาดอันหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไป
ผมกลัวประชาชนเป็นก่อน
ตรงนี้แหละครับถึง ตัวดาวเสาร์เองเนี่ยคือประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ตัวประชาชนรากหญ้าด้วย
อืม
ถึงวันหนึ่งเนี่ยประเด็นข้าวเนี่ยผมบอกว่าให้โหมหนักๆนะครับ ให้คน28,000 8 8 2 2.8 28 2.8 28,000 ครอบครัวเนี่ย
2.8 ล้าน อืม
โวยให้หนักๆครับ
อืม
ผมอยากให้โวยให้หนักๆแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันว่า ชาวนาที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเขาจะออกมาคุ้มครองประโยชน์ของเขา แล้ววันนั้นสงครามประชาชนที่เป็นเจ้าของไร่นาเนี่ยเจ้าของข้าวเนี่ยเขาจะออกมาต่อสู้เพื่อประโยชน์ของเขา
อืม
และจริงๆแล้วในทางการเมืองของพลเมืองเนี่ย ประชาชนที่เป็นเจ้าของประโยชน์เฉพาะตัวเนี่ยเขาต้องออกมาปกป้อง ในเมื่อ ซีกการเมืองและการเมืองที่เขาเลือกไปเนี่ยไม่ทำหน้าที่หรือไปแสวงประโยชน์เขาเอาตัวชาวนาเป็นตัวประกันเนี่ย ชาวนาต้องออกมาต่อสู้ แล้วขั้นตอนมันจะเริ่มนะฮะผมคิดว่า ตอนนี้ราหูเริ่มองศาเริ่มได้แล้วราหูจะอยู่18เดือน เดี๋ยวถึงตอนนั้นนะครับมันจะมีความขัดแย้งระหว่างชาวนากับ
เจ้าของนา
เจ้าของนาเพราะว่า ตัวตำรวจและคนในเครื่องแบบเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันจะกลัวติดคุก ไม่เหมือนนักการเมืองนะฮะ
ครับ
ไม่เหมือนนักการเมืองนะฮะ
ไม่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ตำรวจตอนนี้ ต้องอยู่ในโอวาทเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าไม่อยู่ในโอวาทนะเขาจะได้จับฉลากไปอยู่ภาคใต้
ครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นตำรวจทั้งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในโอวาทหมด
ไอ้นั่นมันเป็นของธรรมดาอาจารย์หมอ
อืม
ในวิชาอาชญาวิทยาเนี่ยมันมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งคือทำให้ทุกคนเป็นโจรหมด
อาชญาวิทยานี่นะ
ครับ
อดีตนายกผมทำด็อกเตอร์วิชานี้นะ
ครับผมครับคือต้องทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นโจรหมด
เชี่ยวชาญเลยนะ อืม
แล้วมันจะได้อ้างกันไม่ได้ ว่ากูไม่ผิด
เพราะมึงก็เหมือนกูแหละ
เหมือนกันไอ้นี่ก็ได้แนวคิดมาในนิทานอีสปเงี้ยที่หมาหางมันด้วนอ่ะ
เออเออเออ
แล้วมันก็เลยบอกให้เพื่อนมันไปตัดหางไปเอากลับดีดให้หางด้วงเหมือนกันจะได้เหมือนกันอันนี้มันทฤษฎีเหมือนกันฉะนั้นมันถึงบอกว่าต่อไปมันก็จะจับมันทั้งหมดเลย
อืม อืมอืม
นะครับว่าทุกคนร่วมกันกระทำความผิดฉะนั้นมาร่วมกันทำความผิดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องปกป้องตัวเองเป็นหลัก ฉะนั้นบ้านเมืองเอาไว้ทีหลัง นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
อืมอืม
ตรงนี้ผมบอกว่า เราต้องค่อยๆตั้งสตินะครับผู้ชมผู้ฟังทางบ้านเราต้องค่อยตั้งสติค่อยๆดูไปว่าไอ้กระบวนการคิดและกระบวนการทำของนักการเมืองและของผู้ที่มาทำหน้าที่ แทนเราในสภาก็ดี ในรัฐบาลก็ดีนะครับเขาทำอะไร
ครับ
และท้ายที่สุดเนี่ยองค์ความรู้พวกนี้มันต้องถูกกระจายไปยังตุลาการที่จะตัดสินคดีพวกนี้
อืม
นะครับถ้าตุลาการท่านเห็นข้อมูลและข้อเท็จจริงแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการโดยเฉพาะที่ในศาลชำนาญพิเศษเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้มากกว่าศาลยุติธรรม
ตุลการดาวพฤหัสนะอยู่ตรงไหนรับมุมอยู่ไหน
การก็โอเคครับแต่ที่จริงแล้วโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างที่ผมว่าเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย เวลามันพลิกฟ้าพลิกดินเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
วันนี้เองนะครับ100 ปีมาแล้วเนี่ย กระบวนการตุลาการเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่เคยถูกแตะต้อง แต่ครั้งนี้จะถูกแตะต้อง ถ้าท่านไม่ยืนในหลักการที่ถูกต้องนะท่านจะถูกล้มเองเพราะว่า มันเริ่มมีกระแสของการเรียกร้องว่าเป็นองค์กรเดียวที่ไม่มีการตรวจสอบ
ขอเลือกตั้ง
นั่นแหละครับแล้วก็หรือไม่ก็ประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมาสาบาน
ต้องมาสาบาน
ต่อรัฐสภาต่อวุฒิสภา
โอ้
นี่คือกระบวนการที่มันกำลังจะพัฒนาต่อไป
อืม
นะผมถึงบอกว่าผมยังไม่ไปแตะตรงนั้นนั้นสรุปว่าประเด็นเรื่องข้าว จะเป็นประเด็นที่รัฐบาลจะต้องเป็นหนามยอกอกต่อไปและจะเป็นประเด็นต่อไปในปีหน้า
ครับ
ประเด็นต่อมาก็คือเรื่อง การ ใช้กระบวนการทางกฎหมาย
อืม
กระบวนการทางกฎหมายเนี่ย เปิดแนวรุกกับคนที่ต่อต้านรัฐบาล
อืม
นะครับเราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ DSI ก็ พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง ทั้งที่ DSI อยู่ในคณะของ กระชับพื้นที่
อืม
แต่ DSI กลับพลิกไปเอา นายกรัฐมนตรีกับรองนายกรัฐมนตรีที่อยู่ขณะนั้นน่ะ เป็นผู้ต้องหา
อืม
ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมัน โดยหลักการแล้วผมคิดว่า ถ้าคิดว่าเห็นกับบ้านแก่เมือง
ครับ
เห็นแก่กระบวนการในการปกครองประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แม้คุณจะทำคุณก็ทำได้แต่คุณไม่ใช่เอาเงื่อนไขตัวนี้มาเป็นเงื่อนไขทางการเมือง
อืม
นะครับเอามาออกว่า คนพวกนี้จะต้องเป็นผู้ต้องหาและจะต้องรับโทษ ซึ่งกระบวนการอย่างนี้นะครับกระบวนการอย่างนี้ที่คุณทำอย่างนี้คุณเชื่อว่าผู้นำประเทศนี่กระทำผิด แนวคิดในเรื่องการพัฒนากระบวนการยุติธรรม ต่อไปซึ่งเราคุยในปีที่แล้วตลอดมาก็คือว่า ระบบศาลยุติธรรมเนี่ยครับศาลยุติธรรมและองค์กรที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติของรัฐทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีองคาพยพใหม่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งผมเองผมอยากจะใช้ชื่อว่า กรมบังคับคดีอาญาและคดีปกครอง
ครับ
เหตุผลก็คือว่า เมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้วเนี่ยในชั้นเดิมเนี่ย การบังคับทางปกครองก็ดีคำบังคับทางอาญาก็ดีเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปที่อัยการ
ครับ
มันต้องย้อนกลับไปที่ตำรวจ
ถูก
แล้ววันนี้มีหมายจับค้างอยู่ในศาลประมาณ2 หรือ 3 แสนหมาย
ตำรวจไม่จับ
แล้วก็2 แสน 3 2 หรือ 2 2 หรือ 2 3 2 ถึง 3 แสนหมายเนี่ย คนกลุ่มนี้ อยู่ในสภา
อ่า
อยู่ในรัฐบาล อยู่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆมากมายเลย ผมคิดว่าเป็นหมื่นนะฮะ
อืม
เป็นหมื่น ถ้าวันนี้ยังเองเรายังปล่อยให้ศาลเนี่ย ทำงานแบบนี้คือหมายความทำงานตัดสินไปแล้วก็ปล่อยการบังคับคดีทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้เนี่ย ความเชื่อมั่นในศาลจะลดลงเรื่อยๆ เพราะทำไมรู้ไหมฮะหลักการสำคัญในกฎหมายก็บอกว่ากฎหมายเป็นระเบียบเป็นกติกาที่คนต้องปฏิบัติ
อืม
เมื่อปฏิบัติต้องมีโทษเมื่อมีโทษต้องมีการลงโทษ
ครับ
อันนี้มันโอเคมันต้องปฏิบัติ
อืม
แล้วก็มีคำศึกษาให้ลงโทษหรือให้นำมาสู่กระบวนการแต่คุณไม่ไปทำอ่ะ
ไม่ทำเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ
มันไม่เป็นไรครับผมไม่เอานะครับเอาเป็นว่าวันนี้แนวคิดรวมภาพรวมทั้งหมดของประเทศเนี่ย กระบวนการยุติธรรมจะต้องมีองค์กรขึ้นมาทำหน้าที่บังคับคดีในส่วนอาญาและส่วนแพ่ง
อืม
ไม่ใช่เอากระบวนการอันนี้ไปฝากไว้ที่อัยการไม่ใช่ไปฝากไว้ที่ตำรวจ ถามว่าไอ้แนวคิดอันเนี้ย คนหลายคนก็ไม่ใช่นักกฎหมาย
อืม
คนหลายคนไม่ใช่อยู่ในวงการการเมืองถามว่าแต่คนทุกคนนะอ่านเปาบุญจิ้นศาลไข่ฟง
ครับ
ศาลไข่ฟงในภาษามีคำสั่งปุ้งเนี่ยจันเจ้ามาฮั่นเนี่ยเขาไปจับมาเลย
อืม
ไปจับตัวมาเลย แล้วก็ลงโทษเลย ใช่ไหมฮะแต่ถามว่าแล้วรัฐศาสตร์จะใช้อำนาจเกินได้ไหมไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากระบวนการมันจะมีอยู่ในการควบคุมกำกับ
ครับ
ถามว่าปัจจุบันเนี่ย มีประเทศไหนไหมที่เขาทำหน้าที่แบบนี้
อืม
มีครับที่เกาหลี
ครับ
เกาหลีเนี่ยผ่านวิกฤตฟองสบู่แตกมาพร้อมกับประเทศไทย
ครับ
พร้อมกันเลย แต่คนเกาหลี